โอเค สวัสดีครับ มาตามสัญญานะ ที่จะสอน เรื่อง ดูฝ้ายกับดูลินิน วันนี้มีคำถามมาด้วย ที่รอที่ให้รอสองสามวันเพราะว่า เห็นลูกค้า จะส่งมาถาม ก็ก็มาถึงแล้วนะ อันนี้มาจากไหนเนี่ย นี่ก็มาจาก จังหวัดปทุมธานีเนาะ มาจากปทุมธานีเดี๋ยวว่าเปิดให้ดูพร้อมๆกันเลย ให้มันให้มันเปิดให้มันดูพร้อมกันไปเลย แล้วจะอธิบายให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไร อืม อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องขออนุญาตดึงอันนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวกระทบกระเทือนใครแล้ว ดูไม่ดี สองอัน โอเค แปะไว้ก่อน โอเค มีสองอันนะ จากนี้นะ มีสองอัน โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อ่ะ เขียนมานะ จากคุณกิฟต์ พอดีหนูอยากสอบถามพี่พัฒน์อะค่ะ เรื่องผ้าลินิน หนูไปซื้อมาจากเผารัฐ หนูไปซื้อมาราคา สี่สิบแปด อยากให้ดูให้หน่อย คือผ้าอะไรคะ เพราะคนขายบอกว่าเป็นผ้าลินินค่ะ ขอบคุณค่ะ กิฟต์นะ อ่ะ คุณกิฟต์ ถ้าคุณได้ดูอยู่ก็เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง มีอยู่สอง สองล้านเนาะ นะ เราก็ต้องมีมารยาททางการค้าเนาะ กฎกติกามารยาทคือเราไม่เอ่ยชื่อว่าใครขายอะไร แต่เราจะสอนให้ลูกค้าดูเอง นี่คือข้อสำคัญ อย่างแรกเลยนะคุณกิฟต์ คุณถือไฟแช็กไว้อันหนึ่งนะ ไฟแช็กเนี่ยลงทุนไม่กี่บาท ถ้าอยากซื้อถูกก็ไปร้าน ยี่สิบบาท ไป ยี่สิบบาทก็ได้หลายอันหน่อย ไปเซเว่นก็ได้อันเดียว สิบสอง บาท นะ แต่ถ้าเป็นผมก็ไปร้าน ยี่สิบบาทนะ ช่วยเขาไปด้วยในตัวแล้วก็ได้หลายอัน อันหนึ่งตกไม่กี่บาท อ่ะ เริ่มเลยนะ ไฟแช็กนะ ผ้าที่คุณกิฟต์ส่งมามีอยู่สองอัน อันแรก คุณซื้อมา สี่สิบแปด บาท อ่า โอเค เผาไปก่อน เผาไปก่อน ระวังบ้านไหม้ด้วยนะ เวลาเผาอ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้อยากให้กล้องสังเกตนิดหนึ่ง เวลาเผาไปแล้วเนี่ย เวลาเผาไปแล้วอ่ะ ตัวเถ้าถ่านตัวนี้เนี่ย เวลามันออกมาเนี่ย ยังดีนะ ตัวนี้เป็นผ้าธรรมชาตินะ แต่ไม่ใช่ลินิน เป็นคอตตอน เป็นคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะ แต่ไปทอให้มันเหมือนมี texture ของลินิน แต่เวลาเผามาแล้ว มันจะเป็น ขี้เถ้าของมันที่จะออกมาเนี่ย มันจะเป็นแต่สีดำนะ มันจะเป็นแต่สีดำๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเผาอีกนิดนึง เดี๋ยวก็ได้เห็นกันชัดๆไปเลย เอาให้มันเยอะหน่อย เนี่ยนะ วิธีการเผานะ เรารู้ว่าอย่างน้อยมันไม่มียาง โอเค มันเป็นผ้าธรรมชาติ คุณกิฟต์ แล้วก็ เนี่ย เถ้าเนี่ยที่ออกมาเนี่ย เนี่ย จะเป็นสีดำ สีดำล้วนนะ นี่ร้านหนึ่งนะ ก็ ชิ้นที่สองกับชิ้นที่สาม โอเค ลองเผาละ กรณีเดียวกัน อันนี้ก็เป็นสีดำ เป็นสีดำ เดี๋ยวก่อน นี่ นี่ เป็นสีดำ เป็นสีดำนะ คุณกิฟเห็นนะ อันนี้ก็เป็นผ้าธรรมชาติเหมือนกันนะ แต่ไม่มีส่วนผสมของลินิน จะเป็นดำล้วน เป็นดำล้วน นี่คือของอีกร้านหนึ่ง ก็เราก็ต้องมานั่งดูว่า โอเค นี่ก็เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ให้เขาดูนิดนึง ว่าเวลาเผามาแล้วเนี่ย ไอ้ ตรงขอบเนี่ยจะเหลือแต่สีดำ ซึ่งบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นคอตตอน เป็นคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีส่วนผสม